ชาติศาสนา ทรงสั่งสอนพระกิจวิทยา พระทรงปี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณีก่อเกือลูกเสือ
ขาดส่วนไหนก็ค่อยมาสมทบภายหลัง และมีบางคนที่ไม่สามารถที่จะสมทบได้เลยนะมีเพียงคนเดียวผอ.ก็ช่วยไปนะคะช่วยเนื่องจากเห็นว่าหนูมีความตั้งใจในการที่จะเข้าร่วมกิจกรรมจึงช่วย แล้วหลายคนก็ยังต้องผ่อนต่ออีกนะอันนี้ก็เมื่อเราบอกว่าเราผ่อนต่อได้เราให้สัญญากับคุณครู เราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปนั่นคือเรามีความ ตั้งใจในการที่จะพัฒนาตัวเราเองด้วยกิจการลูกเสือและยุวกาชาด ดังนั้นการจัดกิจกรรมครั้งนี้ถามว่าคุณครูของเราเนี่ย แล้วนะคะ อย่างนี้เกิดจากความร่วมมือของหลายๆฝ่ายตั้งแต่พ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องเก็บหอมรอมริบเงินทอง นะคะพวกเราเองหลายคนไม่รบกวนคุณพ่อคุณแม่ใช้เงินที่คุณ
ไว้เฉยๆนะครับเอามือลงครับตอนพักเหมือนเดิม และก็เป็นหัวหน้าหน่วยสีสีแดงครับแดงหนึ่งครับ ยกมือครับ เป็นผู้ชักธงชาตินะครับเอามือลงครับส่วนธงกาชาดนั้นขอให้เป็นหัวหน้าหน่วยสีเหลืองครับ ยืนตรงยกมือครับ มีสองเหลืองวงหนึ่งทำหน้าที่อะไรหรือเปล่าครับ ไม่ได้ทำนำร้องเพลงนำสวดมนต์นะครับสวดทีละวรรคแล้วพวกเราสวดตามนะครับทั้งหมดตรง ผู้แทนบริการชักธงสี่ท่านครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว
กิจกรรมที่มีรูปแบบมีพิธีการ ที่เป็นการ ฝึกให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมมีระเบียบวินัยได้รู้ขั้นตอนได้รู้วิธีการ และ ในที่สุดกระบวนการนี้จะทำให้พวกเรามีระเบียบวินัยติดเป็นคุณลักษณะพึงประสงค์ติดตัวการเข้าค่ายครั้งนี้